สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grandma Various คลิปนี้คุณยายพามาชมวิธีขยายพันธุ์นี่ค่ะ พุดซ้อนด่างค่ะ เป็นพุดซ้อนนะคะ ดอกก็เหมือนพุดทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าใบเป็นใบด่างนะคะ คุณยายจะมาทำการขยายพันธุ์ด้วยการปักชำนะคะ แล้วก็มีตัวช่วยค่ะ ตัวช่วยนี่ก็คือว่านหางจระเข้นะคะ สิ่งที่ใช้สิ่งแรกเลยก็เนี่ยค่ะ ว่านหางจระเข้นะคะ แล้วก็กิ่งพันธุ์ค่ะ กิ่งพันธุ์ที่เราตัดมานะคะ ส่วนวัสดุปักชำอันนี้ค่ะ วัสดุปักชำก็จะมีดินค่ะหนึ่งส่วนนะคะ มีมะพร้าวสับเล็ก ครึ่งส่วนค่ะ แล้วก็มีขุยมะพร้าวแช่น้ำแล้วนะคะ อีกครึ่งส่วนค่ะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับวิธีการทำ เราก็ เริ่มจากการเลือกกิ่งค่ะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวคุณยายใส่ถุงมืออีกข้างหนึ่งก่อน เลือกกิ่งนะคะ กิ่งที่เราเลือกเนี่ย เราก็จะเลือกกิ่งซึ่งไม่อ่อนแล้วก็ไม่แก่จนเกินไปนะคะ ก็คือเป็นกิ่งลักษณะที่มีสีเขียวค่ะ เขียวอมน้ำตาลนะคะ มีสีเขียวอมน้ำตาลนะคะ ไม่ใช่น้ำตาลทีเดียวนะจะกิ่งจะแก่ ถ้าเขียวทีเดียวก็อ่อนเกินไปนะคะ พอเราตัดกิ่งแล้วใช่ไหมคะ กิ่งที่เราต้องการเรียบร้อยแล้ว เราก็ริดใบล่างค่ะ ริดใบล่างทิ้ง เพื่อป้องกันการคายน้ำ แล้วก็จะได้มีเนื้อที่นะคะ ในการปักชำด้วยค่ะ แล้วก็ริดใบล่างทิ้งค่ะ เหลือไว้เฉพาะใบบนๆนะคะ ไม่ต้องมากนักค่ะ เดี๋ยวคุณยาย ริดใบนี้ทิ้ง จะจะได้ท่านผู้ชมจะเห็นใบด่างๆนะคะ อันนี้คุณยาย ตัดแล้วก็ แช่น้ำไว้ค่ะ ริดใบล่างทิ้งนะคะ บางใบก็ไม่ด่างนะคะ คุณยายก็พยายามไล่ด่าง อันไหนไม่ด่างก็พยายามตัดทิ้งนะคะ เนี่ยค่ะ บางทีแตกมาใหม่ๆ บางทีก็ไม่ด่างนะคะ แต่ว่าเนี่ยค่ะ ใบข้างล่างนี่ก็ยังด่างอยู่นะคะ พอเราริดใบ เดี๋ยวคุณยายริดใบข้างบนสักนิดนึง เยอะเกินไปนะคะ ยอดนี้ก็ตัดทิ้งได้ค่ะนะคะ พอเราริดใบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณยายตักน้ำไว้ก่อน ฉ่ำน้ำ เอ่อ จุ่มน้ำไว้ก่อน จะได้ไม่เหี่ยวนะคะ ทีนี้เราก็มา หั่นค่ะ หั่น ว่านหางจระเข้ค่ะ เป็นตัวช่วยนะคะ ให้เขางอกรากเร็วขึ้นค่ะ นี่ค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เสร็จแล้ว เราก็ ปักคุณยายปักก่อนดีกว่ามือจะได้ไม่เปื้อนนะคะก็เอากิ่งที่เราที่เราริบแล้วเนี่ยค่ะริบใบแล้วเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มา ลอกเปลือกออกค่ะ ตรงโคนเนี่ยค่ะ ลอกเปลือกออก เนี่ยค่ะให้เป็นสีให้เห็นข้างในเป็นเนื้อสีเขียวๆเนี่ยค่ะ เราลอกเปลือกออก เขาจะได้แตกรากได้เร็วขึ้นนะคะ พอเราลอกเปลือกออกใช่ไหมคะ เราก็ ปักลงไปค่ะ ปักลงไปใน ว่านหางจระเข้อย่างเงี้ยค่ะปักลงไปเลยค่ะ นะคะ ให้ทะลุก็ได้นะคะ ไม่เป็นปัญหานะคะ อีกสักกิ่งหนึ่งค่ะที่คุณยายอ่า ริบใบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ ลอกค่ะ ลอกเปลือกออก ประมาณสักหนึ่งนิ้วนะคะหรือเกือบเกือบหนึ่งนิ้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็ปักลงไปค่ะ ใน ว่านหางจระเข้ นะคะ เป็นการช่วยเร่งการออกรากค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็มาปักชำได้แล้วค่ะ คุณยายขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะคะ การปักชำเราก็ผสมค่ะ วัสดุปักชำนะคะมีดิน มีกาบมะพร้าวสับมีขุยมะพร้าวนะคะ ผสมให้เป็น เนื้อเดียวกันนะคะ เป็นวัสดุที่ น้ำไหลผ่านได้ดีค่ะแล้วก็ รักษาความชื้นด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยคุณยายใช้กระถางใหญ่นิดนึงเพราะว่าจะปักไปทีเดียวเลยนะคะ ทุกกิ่งเลยนะคะอยู่ในกระถางเดียวกัน ก็ลองก้นกระถางค่ะ ด้วยมะพร้าวสับค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ วัสดุปักชำลงไปค่ะ ใส่ลงไปสักเศษสองส่วนสามนะคะ กดให้ให้แน่นๆค่ะ เสร็จแล้วก็ วัสดุปักชำคุณยายเกือบไม่พอเนี่ยค่ะ กระถางค่อนข้างใหญ่นะคะ ก็ทำ ทำหลุมค่ะทำหลุม คุณยายจะปักคู่กันไปเลยนะคะคู่กันไปเลยทั้งสองกิ่งนะคะ ก็ทำหลุมค่ะนี่ค่ะทำหลุมค่ะ พอทำหลุมเสร็จใช่ไหมคะ กิ่งที่เราปักลงไปในว่านหางจระเข้เนี่ยค่ะวางได้เลยค่ะ วางไปได้เลย สองกิ่งเลยนะคะ ทีเดียวเลยกระถางใหญ่ นะคะ คู่กันไปเลย เสร็จแล้วก็เติมค่ะ เติมวัสดุปลูก อันนี้กลบลงไปก่อน วัสดุปลูกที่เราทำหลุมไว้นะคะ แล้วก็กลบค่ะ กลบ แล้วเดี๋ยวค่อยเติมค่ะ กลบแล้วก็กดค่ะ กดให้วัสดุปลูกกระชับค่ะ กระชับ เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้ใบ ให้กระชับ แล้วเราก็เติมค่ะ เติมวัสดุปลูกค่ะ เกือบไม่พอเลยค่ะวัสดุปลูก เพราะว่ากระถาง คุณยายกะด้วยสายตาว่าไม่ใหญ่มาก แต่จริงๆแล้ว เปลืองวัสดุปลูกเหมือนกันนะคะ อ่าค่ะ ใช้ได้ค่ะ ไม่ไม่น้อยเกินไปค่ะ ใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวคุณยายขอขอตัดนี่เพิ่มนิดนึงค่ะ ใบไปละอยู่ที่ วัสดุปลูกนะคะ ใบล่างเนี่ยค่ะ ขอตัดอีกสักน้อยนึง โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ สุดท้ายนะคะ เราก็รดน้ำค่ะ รดน้ำ เวลาที่เราไปวางไม่ต้องมีถาดรองแบบนี้นะคะ นี่คุณยายรดน้ำจะได้ไม่เปื้อนโต๊ะนะคะ ก็เลยใช้ ถาดรองสักนิดนึงนะคะ กดให้ วัสดุปลูกหรือวัสดุปักชำนะคะ แน่นค่ะ สัมผัสกับ กิ่งนะคะ จะได้แตกรากเร็วๆค่ะ พอรดน้ำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนต่อไปก็นำไปวางที่ร่มรำไรค่ะ แล้วก็รดน้ำวันเว้นวันนะคะ รดพอชื้นนะคะ อย่าให้แฉะนะคะ ประมาณสักสองสัปดาห์ค่ะ เขาก็จะเริ่มมีรากออกมานะคะ อันนี้คุณยายให้ดูที่ทำแล้วค่ะ อันนี้ค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นพุด ใบไม่ด่าง แต่ก็วิธีการทำเช่นเดียวกันเลยค่ะ อันนี้คุณยายทำมาประมาณ เกือบเกือบเดือนค่ะ นี่ค่ะ ท่านผู้ชมดูค่ะ เขาก็จะแตกค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็เริ่มค่ะจะเป็นดอกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ต้นนิดเดียวเอง ปักชำเกือบเกือบเดือนเนี่ยเริ่มมีดอกทั้งสองกระถางเลยค่ะ อันนี้ก็เห็นไหมคะ ดอกชัดเจนเลยค่ะ นี่ค่ะ ชัดเจนเลยนะคะ ก็ทำด้วยการใช้ว่านหางจระเข้เนี่ยค่ะ ช่วยบำรุงนะคะ เขาก็ออกรากเร็วขึ้น แล้วก็แข็งแรงค่ะ นี่ค่ะ แตก สวยงามเลยค่ะนะคะ ปกติพุดซ้อนทั่วๆไปที่ใบไม่ด่างแบบนี้เขาก็จะชอบ ชอบแดดค่ะ แล้วก็ชอบความชื้นนะคะ แต่ว่าตอนที่เราปักชำนี้ต้องวางร่มรำไรก่อนจนกระทั่งเขาแตกใบใหม่นะคะ แตกใบใหม่แบบนี้ก็ถึงจะนำออกแดดได้ แต่ถ้าเป็นเนี่ยค่ะ พุดซ้อนใบด่างเนี่ยค่ะ อยู่แดดแล้วเขาจะเหี่ยวค่ะ เขาชอบร่มรำไร แต่ก็ชอบความชื้นเช่นเดียวกันนะคะ ทั้งพุด ที่ใบไม่ด่าง พุดซ้อนแล้วก็พุดซ้อนที่ใบด่างเนี่ย ก็จะมีดอกสีขาวเหมือนกันเลยค่ะ ซ้อนเป็นชั้นๆ สวยงามมากเลยค่ะ มีกลิ่นหอมสดชื่น แล้วก็ยังเป็นไม้มงคลอีกด้วยนะคะ มีความหมายถึงความแข็งแรง แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ค่ะ วิธีปักชำที่คุณยายทำให้ดูในคลิปนี้ จะทำให้พุดออกรากมานะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพุดใบไม่ด่างหรือพุดใบด่างก็ตามนะคะ จะได้มีไม้มงคลสวยๆ หอมสดชื่นไว้ประดับสวนเพิ่มขึ้นอีกด้วย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ